ทุกคนรู้ไหมว่ากินน้ำเกลือผิดชนิดเนี่ยตุยได้ คือวันเนี้ยท้องเสียหนักมาก ก็เลยฝากคนนะไปซื้อเกลือแร่มาให้ ทีเนี้ยเกลือแร่ที่ได้มามันเป็นเกลือแร่สำหรับออกกำลังกาย ซึ่งก็มีอีกหลายคนนะที่ยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเกลือแร่สำหรับออกกำลังกายกับเกลือแร่ท้องเสียคืออันเดียวกัน คือมันเป็นคนละตัวนะทุกคน ส่วนประกอบมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะในเกลือแร่สำหรับท้องเสียเนี่ยหลักๆเนี่ยพวกกลุ่มโซเดียมโพแทสเซียมแร่ธาตุต่างๆ จะค่อนข้างสูง แต่น้ำตาลจะต่ำ ส่วนในพวกเกลือแร่ที่ใช้ออกกำลังกายเนี่ยพวกกลุ่มแร่ธาตุจะไม่ได้สูงมาก แต่น้ำตาลอะสูงปี๊ดเลยเพื่อเพิ่มพลังงานหลังจากออกกำลังกาย หรือว่าขณะออกกำลังกาย ปัญหาคือถ้าเกิดท้องเสียแล้วไปกินเกลือแร่สำหรับออกกำลังกาย น้ำตาลที่สูงอะจะทำให้ท้องเสียหนักกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นหนักอยู่แล้ว แล้วไอ้ตัวน้ำตาลนั้นมันทำให้การดูดซึมแย่ลง แปลว่าน้ำที่อยู่ในร่างกายของคนไข้เนี่ย มันก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ก็มีโอกาสตุยได้นะ ส่วนสำหรับผมมันก็ไปซื้อมาใหม่มากินไปแล้วประมาณ 6-7 ซอง แล้วก็แนวโน้มเหมือนจะดีขึ้น แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นคืนนี้ก็เจอกันที่โรงพยาบาล กินอะไรก็ระวังกันด้วยนะครับ